มาออกแล้ว ขณะนี้ อาชาชัยวงศ์เป็นตัวนำปักธงชัยเป็นตัวที่สอง นิวเวริลิต โชคเจริญที่สามที่ป้ายสี่ขณะนี้ อาชาชัยวงศ์ยังเป็นตัวนำโชคเจริญเป็นตัวที่สองนิวเวลิลิตที่สาม ถัดไปเป็นหลิงหลานเซอร์ ไปสามขณะนี้ อาชาชัยวงศ์ยังเป็นตัวนำนิวเวลิลิเป็นตัวที่สองหลิงหลานเซอร์ที่สามถัดไป เป็นปักธงชัยไปสิวทางตรงขณะนี้ อาชาชัยวงศ์ยังเป็นตัวนำขณะนี้อาชาชัยวงศ์ยังเป็นตัวนำหลิงหลานเซอร์ผ่านมาเป็นตัวที่สอง ขณะนี้ อาชาชัยวงศ์เป็นตัวนำปักธงชัยเป็นตัวที่สอง อาชาชัยวงศ์เป็นตัวนำ ผลการแข่งในเที่ยวที่เจ็ด อาชาชัยวงศ์หมายเลขสองชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีหกจุดเก้าเก้าวินาที มังกรชัยวงศ์หมายเลขสองกชนะที่สองเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีแปดจุดสองศูนย์วินาที ปักธงชัยหมายเลขสามชนะที่สามเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีแปดจุดสองสี่วินาทีหลิงหลานเซอร์หมายเลขสี่กชนะที่สี่เวลาวิ่งหนึ่งนาทีแปดจุดหกหนึ่งวินาที